ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Smallalie แล้วนะคะ โอเคทุกคนคือก่อนหน้านี้เล็กก็อยู่บ้านบ่อยมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนอนดึกเยอะขึ้น ใส่แมสอีก นั่นแหละแพ้แมสกันไปสิวหน้าริ้วรอยเต็มไปหมด ด้วยความที่แบบพักผ่อนน้อยด้วยเนอะก็เลยหน้ายิ่งโทรมเข้าไปอีกนะคะ ริ้วรอยก็เริ่มมาเนาะเล็กก็เลยเป็นกังวลมากๆ คือเครียดเอางี้ดีกว่าทุกคน ซึ่งสิ่งที่เล็กพูดมาทั้งหมดนะ มันก็จะทำให้เราสูญเสียคอลลาเจนใช่ไหม นอกจากที่เล็กจะกินพวกอาหารเสริมแล้วนะคะ สกินแคร์เล็กก็หาอะไรที่แบบว่าเขาบอกว่าดีรีวิวดีก็โบกหน้าทั้งคืนทั้งวัน ซึ่งวันนี้นะคะเล็กจะมาพูดถึงสกินแคร์ที่เล็กได้ใช้เนาะก็คือเป็นตัวช่วยเป็นตัวแบบกู้หน้าเล็กเลยอะซึ่งวันนี้นะคะก็มีไอเทมเด็ดมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเนาะบอกเลยนะคะว่าตัวเนี้ยห้ามพลาด ก็คือตอนเล็กรู้ถึงสรรพคุณของเขานี่คือน่าลองมากๆทุกคนอยากให้เพื่อนๆได้ลองเนาะวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะเพราะจริงๆอะของดีมันไม่จำเป็นต้องแพงทุกคนนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Pond's Age Miracle Ultimate Youth Essence นะคะสำหรับใครที่ผิวอยากเด้งฟูหน้ากระจ่างใสเปล่งปลั่งนะคะแล้วเลือนริ้วรอยตัวนี้นะคะ ทุกคนช่วยมากๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนาะเป็น Pond's Age Miracle HYA-Collagen Filler Serum นะคะ นี่นะคะตัวนี้เนาะคือทุกคนเลยอยากจะบอกว่าเป็นสกินแคร์ที่ต้องมีติดโต๊ะจริง ๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรคือเขาเคลมมาแล้วนะคะว่าเป็นเซตสกินแคร์ที่บำรุงซ่อมผิวฟื้นคืนผิวฟูกู้หน้าโทรมทำให้เราหน้าเด็กภายใน 7 วันนะคะ ทุกคนเขาเคลมมาแบบนี้เลยนะต้องมีแล้วไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพก่อนหลัง 7 วันที่เล็กได้ลองใช้นะคะ ก็คือความแตกต่างชัดเจนนะคะ ก่อนที่เล็กใช้ก็คือหน้ามีริ้วรอย หน้าโทรมมีรอยดำรอยแดง คือเอาง่ายคือดูไม่ได้คือหน้าโทรมมากอะคือเขาเคลมว่า 7 วันใช่ไหมพอเราก็ส่องกระจกเนาะทุกวันส่องทุกอย่างทุกวันพยายามอัปเดตตัวเอง พอประมาณวันที่ 7 คือยังแอบไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันทำได้จริงๆหรอวะอย่างที่เขาเคลมไว้ว่า 7 วันอะคือริ้วรอยมันดูจางลง แล้วก็พวกที่มันเป็นแบบร่องรอยก็คือดูตื้นมากขึ้น และที่สำคัญเลยคือหน้าเนี่ยอิ่มฟูมากหน้าดูเด้งมากขึ้นมันดูไม่หมองคล้ำมันทุกคนมันดูเปล่งปลั่งกระจ่างใสแอบขาวขึ้นด้วยจริงๆคือชอบนะคะ ชอบผลลัพธ์ที่ได้มาเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะช่วยเป็นตัวช่วยที่ได้ช่วยได้มากอะก็คือจ่ายไปแล้วคุ้มค่านะซึ่งราคาคือย่อมเยา มากมากโอเคอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าส่วนผสมของแต่ละตัวมันมีอะไรบ้างทำไมถึงมันดีมาดูตัวแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึง essence ก่อนละกันเนาะเพราะว่าจริงๆเราบำรุง essence ก่อนนะคะ Pond's Age Miracle Ultimate Youth Essence นะคือเขาก็เขียนเลยนะคะ ทุกคนว่าทำให้เราผิวเด้งฟู ผิวดูเปล่งปลั่งมากขึ้นเนาะแล้วก็จัดการพวกริ้วรอยเร่งการผลัดเซลล์ผิว พร้อมเผยผิวใหม่เด้งเปล่งปลั่งดูอ่อนเยาว์สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงภายใน 7 วัน คือเขาเน้นมากว่า 7 วันคือต้องลองใช้ติดต่อกันทุกคนเราจะเห็นผลเนาะซึ่งส่วนผสมของเขาเนี่ยก็มีแต่อันดีๆทั้งนั้นเลยทุกคนพวก peptide booster วิตามิน B3 แล้วก็พวกไฮยาคอลลาเจนเนี่ย 50 เท่าเลยนะคะ สาหร่ายแดงแล้วก็ active คอลลาเจนแล้วก็พวกแบบ 10 พลังสารลดเลือนริ้วรอยของเขานี่คือแบบว่าเยอะมากจริงๆทุกคนคือซองแค่นี้ก็คือใส่อะไรแบบส่วนผสมที่มันรู้สึกว่าแบบมีแต่ตัวเน้นๆปังๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดู texture ของเขานะคะ คือชอบมากชอบจริงๆ ต้องลองให้เห็นชัดๆ กลิ่นหอมนะคือเล็กชอบ นี่นะคะ ทุกคนเซรั่มของเขาก็จะแบบเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวด้วยนะคะ นี่ไม่ยุ่งยากทุกคนเนี่ยด้วยความที่เป็น essence ใช่ไหมแล้วมันก็จะซึมไปสู่ผิวเลยอย่างง่ายดายอย่างคือกลิ่นหอมกลิ่นโอเค รู้สึกไม่แบบว่าแปลกๆนะคะ แล้วก็สัมผัสก็คือนุ่มลื่นปกติเลยทุกคนเนี่ยซึมและคุยกับเพื่อนๆแป๊บเดียวซึมและแห้งแล้วแล้วก็อยากจะบอกว่าสามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้นะคะ เพราะว่าเล็กก็ใช้ก่อนนะ รู้สึกว่ามันก็เข้ากับพวกรองพื้นกับพวกแป้งได้ดี ไม่ได้เป็นขุยเป็นคราบอะไรเนาะส่วนอีกตัวที่เล็กใช้คู่กันนะคะ ก็เป็น Pond's Age Miracle HYA-Collagen Filler Serum ตัวนี้เนาะใครที่กังวลพวกเรื่องริ้วรอย สิ่งนี้นะคะ ก็จะเติมเต็มพวกร่องริ้วรอยแล้วก็กระชับผิวให้มันมากขึ้นเนาะคุณพี่คุณอาคุณน้าคุณป้าคุณยายคุณย่าคือเพื่อนๆ ต้องแล้วมายังไง พวกริ้วรอยเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าน่ากลัวนะ <laughs> น่ากลัวนะทุกคนส่วนผสมกับพวกไฮยาคอลลาเจน 50 เท่านะคะ 4D Hyaluronic Acid นะคะ 4D เลยนะทำไมชื่อมันดูแบบว่าอลังการ Active Collagen Retinol C นะคะ วิตามิน B3 และก็ Prebiotic Complex ด้วย สิ่งเหล่านี้ก็คือก็บอกแล้วว่ามีแต่ตัวปังๆเน้นๆเนาะคือเรียกว่าถ้าแม่ใช้แม่ต้องชอบมากเลยแหละเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดู texture เนี่ยทุกคน คือใครที่เห็นว่าเออเป็นเนื้ออย่างนี้เฮ้ยเป็นครีมแน่เลย ไม่ใช่นะ คือสำหรับคือมันไม่ได้ดูเป็นครีม คือเขาเขียนอยู่แล้วว่าเป็นเซรั่มแต่ว่าเนื้อของเขามันจะเป็นสีขาวแบบนี้ แต่พอทาไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบมันไม่ใช่ครีมทุกคนเซรั่มนั่นแหละทุกคน แล้วก็ซึมไปเลยอย่างง่ายดายทาง่ายกลิ่นก็ หอม สามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้เหมือนกันเนาะไม่มีเป็นขุยเป็นคราบนะคะ แล้วรู้สึกได้เลยว่าตัวไฮยาที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยมันมีความเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวมากๆเลยนะ ใครที่หน้าแห้งผิวผสมผิวมันเรียกว่าก็ใช้ได้ มันไม่ได้มีความแบบว่าเหนียวเหนอะหนะขนาดนั้นเลยอะแล้วคนที่หน้าแห้งก็น่าจะชอบเพราะมันรู้สึกว่าได้ มันเติมเต็มความแบบน้ำให้กับผิว เนี่ยอยากจะบอกว่า 2 อย่างที่เล็กมารีวิววันนี้นะคะ คือบอกเลยว่ามันเทียบเท่ากับ counter brand ที่เราซื้อแพงๆได้เลยนะจริงๆคือสรรพคุณที่พูดมาคือเทียบเท่าเลยแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะทุกคน ก็คืออยากให้เพื่อนๆลองกันจริงๆนะคะ มันตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับเซตสกินแคร์2อันนี้คือแนะนำให้ใช้คู่กันเลย ใครที่กังวลเรื่องริ้วรอยอยากหน้าเด้งอยากผิวกระชับก็คือเน้นเลยนะว่าช่วยได้มากจริงๆนะคะ อย่างที่บอกคือริ้วรอยมันน่ากลัวจริงๆอยากจะแบบว่ามีอะไรแบบ protect เราไว้ก่อน อายุก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะก็อยากให้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาเนาะ หรือว่าสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพวกราคาสถานที่จะจำหน่ายเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ตรงข้างล่างเนาะ โอเคไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย